สวัสดีครับ มีลูกหลานสอนลูกหลานให้ถูกถ้วน สิ่งที่ควรและไม่ควรล้วนมีผล อย่างน้อยๆคือการแจงสำแดงตน ว่าเป็นคนเช่นไรในมุมมอง แข่งเรือแข่งพายพอแข่งได้ แต่จะแข่งเส้นสายปวดสมอง ยิ่งไปแข่งยศตำแหน่งและเงินทอง ไกลเกินเอื้อมสูงเกินมองอย่าลองแล อยู่อย่างคนทนอย่างไพร่แต่ใจสุข อยู่อย่างเทพนั่งเสพทุกข์และรอยแผล อยู่อย่างคนจะอย่างไรก็ไม่แคร์ อยู่อย่างเทพก็เพียงแค่มีชื่อนาม คนเบื้องล่างต่างจ้องดูหมู่เหล่าเทพ ที่หลงเสพติดตัณหาหน้าหยันหยาม กิมเกมเกียรติสนองอยากจนเกินงาม มีบางรายหลงกลิ่นกามจนสิ้นดี แข็งแต่นอกในนุ่มทุกรุมเร้า ตำนานเน่ามากมายในวิถี โหมกระพือฮือฮาทั้งตาปี ไม่มีสุขไม่มีดีเล่นกันแรง อยู่อย่างสุขอย่างคนอย่างลนร่าน ให้รู้จักพอประมาณไม่เสแสร้ง อย่าเป็นเทพที่เสพทุกข์และร้อนแรง ดูยิ่งใหญ่แต่ไร้แรงไร้ศรัทธา ครูเล็กลำปาง วรกรออนไลน์ บางสิ่งในชีวิตไม่ต้องดีที่สุด แต่อยู่แบบไม่ทุกข์ก็มีความสุขแล้ว